จ้ะ นี่เพื่อนๆ เห็นใช่ไหมคะ นี่โอ้ยดูสิ สะออนเลยจ้ะสะออนเลย ดอกเล็กๆก็เยอะจ้ะ เยอะมากเลย ดูเลยดูเลย นี่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น เจอเห็ดเจอเห็ดดำดำดำเห็ดแตรดำเยอะเลยจ้าเพื่อนๆ มาเร็วมาช่วยเราเก็บ ดีใจมากเลย เร็วเร็วพี่ลุนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะจ้านี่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 เห็ดแตรดำ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยกำลังออกเลยเพื่อนๆนี่ เยอะเลยเยอะเลย นั่นอีกจ้า นู่นอีกจ้า เพื่อนๆมองนะนู่นดำๆอ่ะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนี่ เพื่อนๆดำๆจ้าดำๆเห็นไหมดำๆเต็มเลยเก็บเก็บเก็บเราจะเก็บแล้ว มาเลยจ้าโอ้ยเก็บไม่ถูกเลย มาส่องมาส่อง โอ้ย เพื่อนๆดู เรามาส่องนะคะโอ้ย เพื่อนโอ้ย ดีใจค่ะ ดีใจดีใจ โอ้ยขออภัยจริงๆเลยกล้องผิดพลาด นี่จ้ะเพื่อนดูนะ โอ้ย เดี๋ยวนะขยับขามากไม่ได้เดี๋ยวเหยียบ นี่จ้ะ โอ้ยเล็กๆก็เยอะจ้ะ นี่ นี่เพื่อนๆ โอ้ยไปคิดเราเหยียบหรือเปล่า แต่ป่านี้มีรอยคนเดินเยอะมากเลยนะ เขาอาจจะไม่เห็นก็ได้นะในความคิดเราเฉยๆนะ เพื่อนดู นี่จ้ะ โอ้เก็บไม่ถูกเก็บไม่ถูกมันเยอะ นี่จ้ะ นี่ ดอกขนาดนี้ก็เอาจ้ะ อุ้ยเก็บไม่ถูกเลยจ้ะ ตื่นเต้นขนาดถ่ายไม่เห็นเลยเพื่อนๆ <laughs> ขออภัย นี่จ้ะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านจ้ะ หญ้ามันเยอะมากเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยรองเท้าเราก็มาแบบ เลิกงานมาส่องเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้โหดูสิ นี่ งามงาม ขอโทษขอโทษ นี่ โอ้โหหญ้ามันทิ่มหน้า เพื่อนดูเลยขายาวมากเลย นี่จ้า โหหญ้าไม่เอาจะหญ้าไม่เอา โอ้ยงาม นี่จ้า เดี๋ยวเราไปเอากรรไกรตัดที่บ้านจ้ะ เยอะอะเยอะเยอะทลายไป นี่เพื่อนๆ ดูดิ กลุ่มเลย เก็บมือเดียวมันจะเสร็จไหมเนี่ยมันจะมืดแล้ว โอ้ย โอ้ยอยากให้เพื่อนๆเห็น นี่จ้า โอ้ย มาจ้า ขออนุญาตนะคะใช้เท้าเหยียบต้นหญ้า นี่จ้ะ สงสัยเราจะต้องหยุดถ่ายแล้วก็รีบเก็บอะจ้ะ เพราะว่าเยอะมากเลย ไม่งั้นมืดแน่ๆเลย เพื่อนค่ะ นี่เขายังไม่โตเต็มที่นะแต่ว่าระดับนี้เนี่ยก็โอเคอยู่ถ้าเราไม่เก็บ มาอีกทีเราก็คงไม่ได้เก็บ เราขออนุญาตเอาเท้าเหยียบหญ้านะเพราะว่า ถ้าเอามือปาดเนี่ยมันไม่ได้เลยจ้ะ ตอนเนี้ย นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ นี่โอ้ยดูสิ สะออนเลยจ้ะสะออนเลย ดอกเล็กๆก็เยอะจ้ะ เยอะมากเลย เพื่อนดู เยอะมากเลยจ้ะ นี่จ้า เยอะมากเลย เราก็จะเก็บเอาแต่ดอกที่มันใหญ่หน่อยนะ ดอกเล็กก็จะยังไม่เอา มันเป็นต้นหญ้าเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยช่วยเราเก็บหน่อยเราตาลายแล้ว เพื่อนๆดู โอ้ย เยอะมากเลยจ้า นี่ ต้นเล็กๆก็กำลังขึ้นนะ นี่จ้ะ เพื่อนเห็ดอร่อย5ดาว จะพูดว่าอะไรดี <laughs> ดีใจมากเลยได้เก็บอ่ะ ยังไงก็ขอบอกว่าดีใจที่ได้เก็บก่อนกลับไทย นี่เห็นไหมคะต้นเล็กๆเราจะยังไม่เอาเนี่ยต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆเยอะอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อน นี่ นี่ดูสิ ดูดิ ดู อยู่กับมอสเขาจะยาวอยู่จ้ะ ก็จะใช้ได้อยู่จ้ะ นี่ เพื่อนดูดิอุ้ยเห็ดร่วง โอ้ยสะออนเก็บไม่ถูกเลยจ้ะ เก็บไม่ถูกเก็บไม่ถูกเพื่อน ตรงนั้นยังเก็บไม่หมดเลยข้ามมานี้ละ ดอกเล็กๆไม่ได้ตั้งใจนี่หลุด เพื่อนดู นี่จ้ะ โอ้ย ดูเลยดูเลยนี่ เก็บต่อเก็บต่อ เขาก็มีหงิกงอบ้างตรงบ้างนะ โอ้ยแต่ขานี่ ไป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 เก็บถูกไหมนี่ นี่กำลังขึ้นค่ะนี่ คนมาอีก2 วันก็จะได้เก็บเยอะอยู่จ้ะเพราะว่าเยอะจริงๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ เห็ดดำ เห็ดแตรดำ โหดูดิเด้งดึงๆเลยเห็ดเนี่ย นี่ เพื่อนดู โอ้ย เก็บแบบ <laughs> เก็บคนเดียวด้วยติดถนนจ้า คือมันเยอะจ้ะเพื่อนๆดูดินี่กำลังขึ้นเลยเอาให้คนอื่นละอันเนี้ย <laughs> นี่เยอะเลยจ้าเพื่อนๆกำลังขึ้นเลย ใครมาทีหลังก็จะได้เก็บอยู่จ้านี่จ้ะกอเบลอเลยเนี่ยอันเนี้ย เราไม่เก็บไปหรอกมันเล็กเกิน ขนาดนี้เราเอาอยู่ นี่ เล็กๆเยอะเลยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ ทีแรกว่าจะมาพรุ่งนี้เราว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ทัน คนอื่นเงี้ย วันนี้เลิกงานค่ำแต่ก็มา ดีใจ โอ้ย ทำไงนี่ ตื่นเต้นนะเพื่อนๆดูสิ นี่ดูดิเป็นทางเลย
น่าตื่นเต้น
มันเป็นทางไปหมดเลย โอ้ยแมงมุม เพื่อนดู เดี๋ยวจะเก็บสองมือแล้วนะคะ ถ้าเราจะถ่าย ไม่เยอะจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้เก็บเห็ดแน่เลย ดูดิ เยอะเลย ดีใจขนาดเห็ดดำแตรดำ นี่จ้าเพื่อนๆอุ้ย เยอะเลยจ้าเยอะเยอะเยอะ เราก็ต้องพยายามไม่เหยียบเขาด้วยนะ รอบนี้ล้นเลยจ้า ล้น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 ตะกร้าเลยจ้ะ ได้เยอะมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามไลค์ หรือว่าแชร์และก็เมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ Thanks for watching แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ See you next video. Bye bye สวัสดีค่ะ